The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ย ก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เกลือ เกลือ คลิปนี้ก็เกลือ คลิปนี้ก็เกลือ
กูถามมึงจริงๆนะ
ฉันรู้นะว่าพวกนายกำลังคิดอะไรอยู่ <laughs> มันไม่มีทางเกิดขึ้นวะ <laughs> ในคลิปนี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน มันจะเกิดติดต่อกัน 4-5 คลิปไม่ได้ เกม วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตู้นี้เลยทุกคน The Master Says นี่ is here ก็คือมาแล้ว ตู้นี้นี่เนมังกร Blue Eye White True Dragon เฮ Dragon Master Magia หรือ Magic นั่นแหละ ก็เป็นร่างใหม่ของการรวมร่างที่ล้อมาจาก Dragon Master Knight ในตำนานกับร่างนี้เลยทำไม Blue Eye ร่างนี้มันน่ารักจังวะ <laughs> ทำไมหน้าตามันน่ารักจังวะน้อง ในที่สุดไคบะเขาก็ได้เข้าลัทธิ negate สักทีกับเขาสักที มันอดใจไม่ไหวไคบะบอก แต่ก่อน Blue Eye มันมี negate แค่ตัว 2 ตัวเองมั้ง ที่แบบเป็นจริงเป็นจังที่เล่นนะ ส่วนใหญ่จะเน้นพลังแบบเบิ่มๆใช่ไหมแต่ว่า negate มีไม่กี่ตัวหรอก น่าจะมีตัวเดียวด้วยมั้ง แต่ว่าใน patch นี้ Dragon Master Magia เป็นตัวต้นๆเลยที่ negate นะ แต่ถ้าพูดแบบ deck ไคบะก็ไม่เต็มปาก <laughs> เพราะว่ามันก็จะมีอาเทมอยู่ใน deck นี้ด้วยนะ ซึ่งไอตัวเนี่ย มันก็ยังมีความสามารถในการ negate การ์ดด้วยนะ เป็น quick effect ด้วยก็คือใช้ใน turn อีกฝ่ายได้ ซึ่งจะ negate การ์ดแต่ละประเภทก็คือ monster spell แล้วก็ trap มันจะ negate ได้แต่ละใบเนี่ยหนึ่งครั้ง ก็คือตก turn ละ 3 ครั้ง แต่ว่าห้าม negate ซ้ำกัน ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเข้าลัทธิ negate ต่อจากนี้ของไคบะแม่งจะเป็น negate ทั้งหมด รวมถึงการที่ออกใหม่ที่ผมเคยโพสต์ไปในชุมชนด้วย ไอ้พวกนั้นแก๊งนั้นก็คือ negate นะมา แล้วก็ในแพ็คนี้เนี่ย มันก็ยังมีพวกแบบการ์ดเนี่ยอ่ะพูดถึงก็เจอเลย Blue Eye Spirit Dragon ไอเนี่ยเป็น negate ของ deck Blue Eye แล้วก็ในแพ็คนี้ก็จะมี Neos Kruger ด้วย ไปเล่นคู่กับยูเบลในการฟิวชั่น Neos กับยูเบลแล้วก็เป็น spellcaster ตัวนี้ เปลี่ยนนักรบแล้วก็ปีศาจเป็น spellcaster โอเค
โอเค
ตัวอื่นก็จะมี Number 99 ด้วยนะ แล้วก็ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ปะไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นหน้า แต่ถ้าดูจากเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย เล่นคู่กับ Blue Eye แน่นอนเลย <laughs> สามารถใส่ได้ใช่ไหมเนี่ย Age Space Speculation ส่วนอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ Heavy Storm ใบนี้เลย ก็ใส่ limit ได้1ใบนะครับการ์ดตำนานเหมือนกับไอ้ร่าง <laughs> ของไอ้ร่าง Dragon Master Knight นั่นแหละ ใบเนี้ยก็จะทำลาย spell trap ทั้งหมดในสนามถือว่าดี
Okay.
แล้วก็มี เฮ้ย ใบนี้ปลดด้วยเหรอ อันนี้ปลดนานยังจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า Snatch Steal นี่คือโคตรหยาบ <laughs> คือใช้เนี่ยมันจะควบคุม monster อีกฝ่ายไปเลย แล้วก็อีกฝ่ายจะได้ life point 1,000 ซึ่งไอการได้ life point 1,000 เนี่ย ขอแค่ควบคุมมาก็คุ้มแล้วทุกคน เราไปเล่นคู่กับไอ้กับใจได้นะใบเนี่ย อ่ะส่วนใบอื่นที่เป็นใบใหม่เลยนี่เลย เขาก็บอกตามชื่อการ์ดเลย ใบนี้คือ Monster Reborn เอฟเฟกของมันเนี่ยเป็น Quick Spell แล้วก็เป็นเอฟเฟกที่โกงด้วย ก็คือชุบชีวิต monster ฝั่งไหนก็ได้ ลงบน field ของเรา แต่ว่าใน turn นี้จะโจมตีไม่ได้ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่สามารถ activate การ์ดใบนั้นได้ที่เป็น monster อะสมมติว่าอีกฝ่ายอยากใช้งานการ์ดใบนั้นซ้ำเนี่ย monster เนี่ยไม่ได้แล้ว จะโดน negate effect ของดีว่ะ มี Bingo Machine Go ด้วยนะ มี Super Fusion ด้วย แล้วก็มี A Hero Life นะครับ ส่วน SR ใบใหม่ Shining Star Dragon Shining Star Dragon นี่ผมว่าเล่นคู่กับ deck ของ Blue Eye ได้นะ เนี่ยผมว่าเล่นคู่กับ Spirit Dragon ได้นะใบเนี้ย เพราะว่ามันจะชุบไง เลือก Dragon Synchro หนึ่งตัวชุบได้นะครับใน turn อีกฝ่าย วันนี้เราจะมาเปิด 7,000 เพชร แล้วก็จบผมไม่เติมเพิ่มแล้วด้วย ผมหวังว่า Blue Eye Dragon Master Magia ตัวนี้จะมาใส่สัก 2 ใบกำลังสวยนะครับหรือใส่ใบหนึ่งก็ได้ โอเคไปทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวันนี้ไปดูความมือเทพมือทองนะใครเขาจะเกินติดต่อกัน 4-5 คลิปมันเป็นไปไม่ได้ตามหลักความเป็นจริง มันไม่มีใครอะในโลกใบเนี้ยที่มันเกิน 4-5 ครั้งหรอกไหมคลิปอะทุกคนไปดูช่อง YouTube ช่องอื่นเนี่ยมันมีใครเกิน 4-5 คลิปปะยากคือยากมาก มันต้องมีสักคลิปหนึ่งที่มันแลบมาแบบเฮ้ยมือเทพมือทอง และคลิปนั้นเนี่ยมันก็คือคลิปนี้ไงเฮ้ยทุกคนคงจะคิดว่าจารย์หมีทำไมมั่นใจขนาดนั้นล่ะ ความเป็นไปได้อะมันไม่มีทางหรอกที่เราจะเกลือติดต่อกันอะใบเนี้ยผมหวังว่าจะมา2หรือมา1ก็ได้ ใบนี้สักใบหนึ่งแล้วก็ใบนี้สักใบหนึ่งหรือ2หรือก็ใบนี้สัก3หรือ2ก็ได้ 7,000 เพชรตำยันนะใครที่แบบคิดว่าตอนเนี้ยจารย์หมีขี้โม้อย่างเงี้ยเกลือแน่นอนเป็นคลิปที่5เนี่ยก็กดไลค์กันเลย แล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปก่อนดูตอนเปิดกาชาหน่อยว่า คิดเห็นกันยังไงบ้างแบบสายแช่งมาไหมวันนี้ เพราะว่าท้ายคลิปน่ะหัวเราะที่หลังดังกว่า <laughs> เดี๋ยวเจอสายแช่งในวันนี้ หัวเราะที่หลังดังกว่าว่ะผมอะ ก็ไม่อยากจะคุยเยอะ มา เอฟเฟกต์ของพายุใหญ่ก็ถือว่าค่อนข้างอลังการ <laughs> เมื่อกี้ ไปครับผม 1,000 เพชรแรกนะครับในวันนี้ ไป มา มาถึงก็ทองอ่อยๆเลย มาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้ UR มาเลยหรือเปล่านะครับแต่ไม่ค่อยหวังนะ คือตูมแรกก็ไม่ค่อยหวังอะไรเยอะอยู่แล้วเนาะมาแพ็คที่2แล้วผมลืมดูเลยว่า แพ็คนี้มันเป็น Secret Pack หรือว่ามันเป็น normal pack นะคิดว่าเป็น normal pack นะใช่ไหมเป็นแพ็คใหญ่ ถ้าแพ็คใหญ่นี่คือออก4ใบหน้า4ใบหลังเลยนะหลุดมา Emergency Call โอเค แล้วก็ได้ Magician of Chaos ด้วย เอาไปฟิวชั่นได้ เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันฟิวชั่นอะไรก็ได้ที่เป็น Chaos Soldier หรือว่าเป็น Chaos ก็ได้ โอเค3ใบ3ใบข้างหลัง แล้วก็เป็น UR number 99 Utopia Dragona ซึ่งไม่ได้เล่นไง แพ็คที่5หลุดเกลือ แพ็คที่6สีทองต่อมาตั้งแต่แบบตูมแรกเลยปะตัวที่อยากได้ ใช่ไหมล่ะ Blue Eye Tyrant Dragon เนี่ยครับโอเค แพ็คที่7เฮ้ย เปลี่ยนสีเป็นลุงไงล่ะ มันต้องอย่างนั้นโคนามี่มันต้องอย่างนั้น มาเลยไงมาเลยปะมาเลยไหมกับ Heavy Storm นะครับได้มาใบแรกเนี่ยตูมแรกถือว่าดี แล้วก็ออกมาใบเดียวพอนะต่อจากเนี้ย มัน limit ใส่ได้แค่ใบหนึ่งเองอย่าแหลมออกมา2ใบ <laughs> เดี๋ยวมันจะย่อยรัวๆมันจะไม่ดี ไปต่อแพ็คที่9เฮ้ยมาตูมแรกผมว่ามาแล้วทุกคน มาแน่ละสีทองอ่อยๆเนี่ย <laughs> สีทองอ่อยๆเกลือเกินแล้วก็แพ็คที่10ตอนนี้คือเราไม่หวังเลยแหละตูมแรก ถือว่าได้ Heavy Storm มาก็ยิ้ม แบบยังไงโอ้ไอ้นี่ออกคลิปที่แล้วใช่ไหมคลิปนูเมลอนนะ Full Armor Black Ray Lancer เนี่ย โอเค Heavy Storm พี่มาใบหนึ่งถือว่าดีถือว่าแจ่ม มาต่อตูมที่2 1,000 เพชร โอ้ยอันนี้เงียบ อันนี้เงียบกิ๊บคือเงียบกิ๊บไม่มีกระทั่งแสงข้างบน <laughs> แสงอันลิบหลี ไหนดูผลงานหน่อยสิ Ultimate Fusion อันนี้คือเล่นกับตัวใหม่นะ Ultimate Fusion อะ มาแพ็คที่2สีฟ้าอ่อยๆถ้ามาอย่างนี้เนี่ย skip เลยแล้วกันโอ้โห ได้ Ultimate Dragon มาย้อมใจ โอ้โห Shooting Star เคซีคีอะเคซีคี on Diving มาแพ็คที่3การันตี UR ไปขอหน้าแพ็คหน่อยมา2ตัวด้วยมา2ตัว มาแล้วมา2ตัว normal pack เนี่ยมันออกได้หมดเลยไอเนี่ย8ใบ8ใบนี่คือมีโอกาสออกหน้าแพ็คทั้งหมด ถ้าไม่เกลือจริงแบบไม่ซวยอะไม่ซวยจริงมันต้องมาแล้วใช่ไหมวีนัสใช่ไหมทุกคนนะใครมันจะทรงมาซวยชีวิตเรามันต้องมีโชคความดีบ้างถึงผมจะแบบเป็นคนดีแต่เราก็ต้องมีโชคดีด้วยดูเริ่มพูดเลอะเทอะแล้วตอนนี้ <laughs> มา กับสี่ลุงไงล่ะ ออกสี่ไปหลังมันก็เหมือนกัน มาขอ KCK on Diving มาอีกแล้ว แล้วก็ UR Spell Card Monster Reborn นะครับได้มาเรียบร้อยนะวู้ มาใบแรกเป็นไงครับ บอกเลยทุกคนต้องมีโชค ไม่มีใครในโลกใบนี้ดวงซวยตลอด มันต้องมีโชคกันบ้าง มาต่อ แพ็กที่ 5 ก็รูดไป Master of Dragon Magia มาแน่ เปลี่ยนสีโชว์หน่อยสี ไม่เปลี่ยนสีโอเคเล่นกับ monster ไฟนะเมื่อกี้นะ แพ็คที่ 6 สายฟ้าสีแดงเป็นสีทอง เออ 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 Toy Soldier นะครับ นี่มัน deck อะไร Toy Soldier อันนี้น่าจะเล่นกับ all deck ได้ป่ะ เป็น Toy Box Toy Box รู้สึกว่าจะเป็นการ์ดใหม่ที่เป็น UR ที่เข้ามาใน patch นี้เหมือนกันนะ แพ็คที่ 7 ว่ายังไงสิ แพ็คที่ 7 เป็นสีทองด้วยนะ สายฟ้าสีแดงด้วยนะ เฮ้ยใบนี้ SR Soul Exchange deck อะไรก็ได้ใช่ไหม ดูจากทรงแล้ว เกี่ยวกับการสังเวย monster โอเคมา แพ็คที่ 8 รู้สึกมีการันตีอีกใช่ปะผมดูไม่ผิดนะ เอ้ย เฮ้ย เอาว่ะก่อนการันตี Dragon Master มาทำไม โอเค ได้ เอาหมดแต่ตูตอนนี้ มา เป็น Ace Spade นะเมื่อกี้ แล้วก็ SR ข้างหน้า ออยต่อ การันตี UR แพ็คที่ 10 เปลี่ยนสีด้วย ว่ายังไงกับ Ace Spade ใบที่ 2 นะครับ นี่เลย Dark Alligator ไอใบนี้มันอยู่ในภาค GX ไง ไอ Crocodile ใช้จิม Crocodile อ่ะ มันเพิ่งออกป่ะใบเนี้ย ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย ใช่ไหมมันเพิ่งออกป่ะ ไอ้ Dark Alligator อะ ตุ่มที่ 4 ไปครับ การันตี UR 2 ตัว ผมบอกเลย ว่าตูมนี้เนี่ย Master of Dragon Magia ต้องมาแล้ว มาแน่ มาจริง มันต้องมาแล้ว เราจะได้แบบจบคลิปแบบยืดๆหน่อย เอาให้สายแช่งตอนนี้คืออึ่งไปเลย ว่าดวงจานหมีวันนี้ระดับกาแล็กซี่
มึงดู
มาแพ็คที่ 3 สีลุงไอ้อ๋อย สีลุงไอ้อ๋อยเปลี่ยนสีอีกแล้วเหรอได้ดิ เปลี่ยนสีก็ได้ ถ้าชอบเปลี่ยนสีอย่างนี้เนี่ยก็เป็น Toy Box เลยแล้วกัน นี่ไงไปเล่นคู่กับไอ้ Toy Soldier เมื่อกี้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีต่อไหมล่ะ โอเค Toy Box ได้มาแล้ว Toy Soldier ก็ออกมาแล้ว มาเกียร์ เองต้องออกแล้ว <laughs> เองต้องออกแล้ว เหลือเองเนี่ยเขาออกกันหมดแล้วเหลือเองเนี่ยเพื่อน กลิ่นเริ่มมาไหม <laughs> กลิ่นเริ่มมาหรือเปล่า มาแพ็คที่ 5 โอเค ต่อแพ็คที่ 6 สีทอง มาแพ็คที่ 6 ก็เป็น SR เปลี่ยนสีหรือเปล่า Toy Soldier อีกแล้ว เปลี่ยนสีโชว์หน่อยสิ Magician Trick Mirror แล้วก็ โอ้ <laughs> กลิ่นเริ่มมาไหม ไม่เป็นไร ยังเหลือการันตี UR อีกหนึ่งใบในแพ็คนี้ มาข้างหน้าหนึ่งใบคือแบบ ใบแรกเลยทุกคน มีลุ้นมีโชค ใบแรกต้องเป็นตำยานใบแรก เราเรียกมาเกียไม่ได้แล้วต้องเรียกแมเจีย เรียกแบบภาษาฝรั่ง มาเจีย Heavy Storm <laughs> ใส่ได้แค่ใบหนึ่งไง โอ้โหโคนามิปลดให้มันใส่2ใบเดี๋ยวนี้ค่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ย มา Shooting Star ก็ขยันออกด้วย <laughs> เคซี่คีซื้อคือเพื่อน เฮ้ยขอมาเกียขอเพื่อน มาเกียเราขาดแค่แบบเราขาดแค่ Dragon Master มาเกียเนี่ย มันต้องอย่างนั้น โหลง ใครบ้าชอบความเร็วเหมือนกันใช่ไหม UR การันตีก่อนจะจบแพ็คนี้ Master Dragon Magia มาสิ มาหน่อยสิมาเกียของพี่เนี่ย monster fusion สุดจะเท่ Blue Eyes โต White Dragon Spell Card Monster Reborn skip ไป แพ็คที่5การันตี UR 2ใบ มา สีฟ้าอ่อยๆเหมือนกับแสงสีฟ้าเลยต้องใส่ออฟตันแล้วแหละอย่างนี้เนี่ยคือไม่ไหวจริงๆตึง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 ออฟตัสเอาอีกแล้วล่าสุดเนี่ยออฟตัสเขาบอกเขาจะไปเปิดแว่นที่หอไอเฟลอ่ะทุกคนช่วงปารีสโอลิมปิก 2024 ออฟตัสจัดเต็มสนับสนุนนักกีฬาเทควันโดยิงปืนแล้วก็มวยด้วยคือของโคตรดีและยังสนับสนุนเด็ก ST 12 ขวบที่จะไปแข่งสเก็ตบอร์ดด้วยโคตรจะสวยโคตรจะแหลมและที่ว้าวเนี่ยออฟตัสจะเชียร์นักกีฬาไทยเนี่ยติดขอบสนามที่ปารีสเลยแล้วก็พายูทูบเบอร์ดังคนหนึ่งไปด้วยนะหรือว่าจะเป็นจารหมีกันนาก็เราติดตามใน TikTok ออฟตัสกันได้เดี๋ยวผมยังพูดไม่เสร็จ <laughs> วิดีโอจบไปแล้วช่วงนี้มีโอลิมปิกด้วยก็อย่าลืมไปอุดหนุนออฟตัสกันมาป้องกัน protect ความเกลือได้ไหมตอนนี้ตูใส่แว่นแล้วด้วยนะครับเป็นการ buff แบบ buff แว่นเลย นะครับใส่แว่นแบบ เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคนดู ผมตูด้วยแบบกระเซิงจัดแล้วดู นี่นะสภาพของการใส่แว่นออฟตัสมันต้องมาแน่วันนี้ ตูมที่5แพ็คที่1ลวด ขาวจั๊วแพ็คที่2การันตี SR ขึ้นไปขอหน่อยเปลี่ยนสีหน่อย เปลี่ยนสีเปลี่ยน โอ้โห แพ็คที่3ก็ยังสีฟ้าอ่อยๆอยู่ ลุด แล้วก็ การันตี UR มาอย่าไปท้อถ้าเรามีความเชื่อน่ะมันต้องมาแน่แมตช์เจียของพี่มาแน่หน้าซองหน้าแพ็คเนี่ย <laughs> เหลือหน้าซองหน้าแพ็คเนี่ยเพื่อนหน้าซองหน้าแพ็ค Master Dragon แมตช์ โอ้ไอโอ้เกมถ่ายคลิปน่ะหัวเราะที่หลังดังกว่า <laughs> แม่เจ้า
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ขยันสร้างตำนานซะด้วย <laughs> กูถามจริงเกม เอาจริงเหรอ คือ เอ็งจะให้ตุกเกลือจริงเหรอคลิปเนี้ย บ้าไปแล้ว5 คลิปเลยนะเพื่อน 4-5 คลิปติดเลยเหรอเฮ้ยดวง
Bam.
โอ้โห เคซีคี ออนไดวิ่งทุยแม่ง ไม่ออกวะเพื่อน เฮ้ยแต่ยังไม่จบมันยังเหลืออีก2ตุ่มใช่ปะเหลืออีก2ตุ่มเฮ้ย ไอสายแช่งตอนนี้คือยิ้มละ ยิ้มกุ้มกิ่มแบบ <laughs> จานหมีนี่ไง มาอย่างนี้ทรงอย่างนี้โมต้นคลิปเกลือแน่นอน ยังเกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพผมใส่ลุงเลยเป็นไง เป็นไงครับ บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งหัวเราะหัวเราะที่หลังดังกว่า มาสีลุงมา แพ็คที่10ป่ะสีลุงป่ะ ไอ้หน้าซองอะมาเกียเพื่อนมาเกียแมเจียเนี่ยออกมาหน่อย ออกมาหน่อยเร็ว นอน บู นอนบูไอเปลี่ยนสีแล้วโถยบล็อกโถ โอ้โห เฮียม หน้าซองหายไปไหนเนี่ย ยูเอาออก4 ตัว เดี๋ยวดูผลงานนะดูนะ ดู Blue Eye Spirit Dragon ก็ไม่ออก ไอ้นี่ก็ไม่ออกเอาดี บิงโกไม่ชินโกก็ไม่ออก ขอร้องโคนามิไปแพ็คที่6มา อ่ะ skip ดิ โอ้ยตูมสุดท้ายในวันนี้ Dragon Master มาเกีย ไอ Spirit Dragon แล้วก็ไอบิงโกแมชินโกพวกเองต้องออกในคลิปนี้ ตูมสุดท้าย 1,000 เพชรไป มาไหม UR ตรงนี้ ขอถามโคนามี่หน่อยแต่ว่ามีสีทองข้างบนนะผมว่าโอกาสมาอยู่นะแต่ว่าจะออกมากี่ตัวเท่านั้นแหละคิดว่า UR มาถ้าไม่มาก็คือไม่มีอะไรเปิดแล้วเพื่อน แพ็คที่2ไป หลุด ยาวๆ N กับ R รัวๆแพ็คที่3สีทองอ่อยๆอ่อยๆมันโฮปมาแพ็คที่3สีทองสีทองแล้วเปลี่ยนสีเป็นสีลุงSR 2ตัวว่ายังไงเปลี่ยนสีหรือเปล่าไม่เปลี่ยนสีนะครับแล้วก็ Tyrant Dragon นะครับไปแพ็คที่4รัวๆมันต้องมาแพ็คที่4รูดปื๊ดไปเลยสีฟ้าอ่อยๆอีกแล้วต้องใส่ออฟตัสด้วยทุกคนนะครับมารูดต่อก็รูดไปเปลี่ยนสีไหมไม่เปลี่ยนนะครับกลายเป็นอะไรเนี่ยซิงโครสักอย่างนะครับมาแพ็คที่5สีแดงมีสีแดงสีฟ้าสายฟ้าสีแดงสีทอง รูดต่อเกลือยาวเกลือยาวแต่ว่ายังเหลืออีก5แพ็คยังเหลืออีก5แพ็คนะครับมันเป็นโค้งสุดท้ายของจานหมีแล้ว Dragon Master Knight Magia ต้องมายังไงสิ N กับ R รัวก็ยังรัวอยู่ N กับ R ไปต่อกับแพ็คที่ 7 ก็ยังมีสายฟ้าสีแดงครับแต่ว่าทำไมไม่เปลี่ยนสีสักทีอะเพื่อน คือเพื่อนก็ชอบจุกไงแต่มันต้องมาสักแพ็คนึงแหละนะมาแพ็คที่ 8 เฮ้ยอีก 3 แพ็คเองเพื่อน <laughs> จะไม่มี UR จริงหรอ <laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกนามิอย่าทำอย่างนั้นเลย ก็ยังเงียบนะในแพ็คที่ 8 นะเหลืออีก 2 แพ็คสุดท้ายทุกคน กับตอนนี้สายแช่งกำลังพิมพ์อยู่เลยกำลังแบบ โดนจานหมีวันนี้จานโดนพวกผมแน่ แพ็คที่ 9 ขอเปลี่ยนสีเป็น Heavy Storm โอ้ ท้ายคลิปน่ะหัวเราะที่หลังดังกว่า <laughs>